GINKA Charge Point ธุรกิจสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคต ทางเลือกใหม่ของธุรกิจด้านพลังงานที่ตอบโจทย์การลงทุนและผู้ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าอย่างแท้จริง เราลองมาดูกันครับว่าการลงทุนเพื่อเป็นเจ้าของสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าน่าสนใจแค่ไหน คนไทยเริ่มใส่ใจสิ่งแวดล้อม จากการเปลี่ยนแปลงของราคาพลังงาน และสภาพภูมิอากาศ จึงหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น ส่งผลให้เกิดเทรนด์การใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีและนวัตกรรมเปรียบเสมือนหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนโลกอนาคต โดยเฉพาะในยุคดิจิทัลที่การเดินทางของเราเปลี่ยนไป การพัฒนาอย่างต่อเนื่องของรถยนต์ไฟฟ้า สะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ แต่ปัจจุบันสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าในไทยยังไม่เพียงพอต่อความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นโอกาสของการเป็นเจ้าของสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าจึงมีอีกมาก รวมถึงการลงทุนที่น้อยกว่าสถานีบริการน้ำมัน จึงนับเป็นโอกาสที่ดีของนักลงทุนขนาดเล็กและขนาดกลาง ทีนี้เรามาดูกันครับว่า GINKA Charge Point สถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า แตกต่างทันสมัย โดนใจผู้ใช้บริการอย่างไร ดีไซน์สวยประหยัดพื้นที่ สามารถจัดวางหรือติดตั้งให้เข้ากับทุกๆพื้นที่ได้อย่างสวยงามและลงตัว ใช้งานง่ายด้วยหน้าจอ LCD เพียงปลายนิ้วสัมผัส จึงไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันให้ยุ่งยากอีกต่อไป ค้นหาตำแหน่งสถานีชาร์จ สถานะการใช้งาน และจำนวนหัวชาร์จที่รองรับได้ที่เว็บไซต์ www.ginkachargepoint.com สายชาร์จระบบเคเบิลอัจฉริยะ ใช้และเก็บโดยอัตโนมัติด้วยสปริงที่เบา สายชาร์จไม่สัมผัสกับพื้นจึงสะอาดและปลอดภัย หมดกังวลเรื่องสถานะการชาร์จ ผู้ใช้งานจะได้รับข้อความ SMS เพื่อแจ้งสถานะการใช้งาน ชำระค่าบริการได้ง่ายหลากหลายช่องทาง ทั้งสแกน QR ชำระเงิน จ่ายด้วย Wallet ต่างๆ และกิ้งก่าเครดิต โดยกิ้งก่าเครดิตจะเก็บเงินคงเหลือจากการชาร์จ เติมเครดิต และใช้เครดิตด้วยเบอร์โทรศัพท์และรหัสส่วนตัวที่กำหนดด้วยตนเอง จึงมั่นใจถึงความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว เราใส่ใจเรื่องการให้บริการ เพราะที่ GINKA Charge Point มีทีมบริการลูกค้า เปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับให้คำปรึกษาและแก้ปัญหาการใช้งาน เครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า GINKA Charge Point มี 3 รุ่น 1. รุ่นเล็กในระบบ AC มี 2 ขนาด 7.2 กิโลวัตต์ และ 22 กิโลวัตต์ 2. รุ่นกลางระบบ DC ขนาด 40 กิโลวัตต์ 3. รุ่นใหญ่ระบบ DC ขนาด 120 กิโลวัตต์ GINKA Charge Point ผลิตโดยบริษัทคนไทย บริษัท Forth Corporation จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและให้บริการตู้บุญเติมและตู้เต่าบิน ซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านระบบอัตโนมัติ ทั้งการออกแบบ เทคโนโลยี และด้านอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เป็นอย่างดี จึงทำให้GINKA Charge Point เป็นเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า ที่ได้รับการออกแบบให้เป็นสถานีชาร์จรถยนต์อัจฉริยะ ที่ทันสมัยสำหรับทุกการใช้งานได้อย่างลงตัว โดยออกแบบมาเพื่อธุรกิจโดยเฉพาะ จึงทนทาน ประหยัด และเหมาะสำหรับการลงทุน รองรับการให้บริการด้วยระบบรับชำระค่าบริการตามมาตรฐานสากล ได้รับการรับรองมาตรฐานธนาคารแห่งประเทศไทย ฟังแบบนี้คงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่า GINKA Charge Point มีรูปแบบการลงทุนแบบไหนบ้าง รูปแบบที่ 1 เจ้าของพื้นที่ลงทุนเครื่อง เจ้าของพื้นที่ลงทุนค่าเครื่องชาร์จ ระบบไฟ และค่าตกแต่งสถานที่ ซึ่งรูปแบบนี้เจ้าของพื้นที่สามารถกำหนดค่าบริการชาร์จได้เอง โดยบริษัทรับประกันเครื่องชาร์จตามเงื่อนไขการใช้งานภายใน 2 ปี และบริษัทเก็บค่าบริการด้านระบบในอัตรา 1 บาทต่อยูนิต รูปแบบที่ 2 บริษัทลงทุนเครื่องให้ โดยบริษัทจะลงทุนเครื่องชาร์จ เจ้าของพื้นที่ลงทุนระบบไฟและตกแต่งสถานที่ โดยเจ้าของพื้นที่กำหนดค่าบริการชาร์จร่วมกับบริษัท บริษัทรับประกันเครื่องตลอดอายุการใช้งาน และบริษัทเรียกเก็บค่าบริการด้านระบบในอัตรา 2 บาทต่อยูนิต เพื่อให้มั่นใจมากขึ้นมาดูกันครับว่า GINKA Charge Point โดดเด่นและแตกต่างอย่างไร เริ่มแค่หลักหมื่น ก็เป็นเจ้าของสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าได้พร้อมกันถึง 2 ช่องจอด พร้อมเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาและประเมินหน้างานฟรี มั่นใจในความปลอดภัยทุกครั้งที่ใช้งาน ด้วยระบบตัดไฟฉุกเฉิน และระบบป้องกันไฟรั่ว หมดกังวลเรื่องการเช็คสถานะการชาร์จ เพราะเจ้าของสถานีชาร์จ สามารถตรวจสอบการใช้งานเครื่องชาร์จผ่านเว็บไซต์ได้ด้วยตนเอง ตอบโจทย์ทุกธุรกิจทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า คอนโด คาเฟ่ ร้านอาหาร โรงแรม โรงงาน หรือสำนักงาน ก็สามารถนำไปติดตั้งเพื่อให้บริการลูกค้าหรือพนักงานได้ และยังส่งเสริมภาพลักษณ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพิ่มลูกค้า เพิ่มความพึงพอใจ สร้างรายได้ให้ธุรกิจของคุณได้แล้ววันนี้ GINKA Charge Point มากกว่าเครื่องชาร์จ แต่คือการลงทุนเพื่ออนาคต สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งาน GINKA Charge Point พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ ติดต่อเราได้ที่ www.ginkachargepoint.com